ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะเด่น สามตัวมาหนึ่งตัวกับ เข่าแล้วครับเนาะนี่ครับ ครับ เด่นแปดสองหนึ่งครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นแปดกับสองวิ่งแปดตัวเดียวครับเนาะปรากฏว่าเลขออกสองแปดสี่ครับ สองแปดสี่เขาเลขวิ่งแปดครับเขาวิ่งแปด ส่วนเลขจับคู่กับเขาอ่าคู่นี้ครับ <coughs> เป็นตัวกลับเนาะครับเนาะสี่แปด ออกแปดสี่ส่วนสองแปดก็เป็น คู่โตดเนาะครับมันออกสองแปดสี่ครับ เป็นคู่โตดข้างล่างก็ออกหาสองเนาะครับข้างล่างออกหาสอง เขาตัวรองเนาะครับ เลขสอง ส่วนเลขจับคู่หาสองบ่มีครับ ครับ ถ้ากลับก็สิถือเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะถ้ากลับก็สิถือเพราะว่าเลขมันออกตัวกลับเนาะครับ วันที่สองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ลาว พัฒนาประจำวันที่สอง มิถุนายน เดือนหกนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ ครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับ สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวเด่น หนึ่ง สอง แปดครับ อ่าได้เลขตัวเก่าเนาะครับงวดนี้ หนึ่งสองแปดครับ หนึ่งสองแปด เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่น หนึ่งกับแปดครับ เด่นหนึ่งกับแปด วิ่ง อ่าวิ่งแปดคือเก่าเด้อครับงวดนี้วิ่งแปดคือเก่า สองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหนึ่งกับแปดครับ อ่าวิ่งแปดคือเก่าครับ หรือว่าแปดสิบห้าล่างบ้องงวดนี้ครับ <coughs> มาบนแล้ว อ่าส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่กับซิมี่ นี่จับคู่ ศูนย์แปดครับ ศูนย์แปด สี่แปดครับโอ้ยมีจิกก็เบิดไปแล้ว ศูนย์แปดสี่แปด หกแปดครับ หกสอง หกหนึ่งครับ หกสองหกหนึ่ง สี่หนึ่งครับ สองหกหนึ่งสี่หนึ่ง อ่าเลขแต้มเนาะครับ เลขแต้ม หนึ่งสองสาม สี่ห้าเจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเจ็ดครับ อันนี้แต้มนะครับ อ่าเลขแต้มงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ แต้มงวดที่แล้วก็ แปดสี่แต้มสองครับ เขาแต้มนี่ครับ แปดสี่แต้มสอง ส่วนหาสองแต้มเจ็ด หลุดครับ แต้มล่างหลุดเนาะครับเนาะเขาแต่แต้มบนครับงวดที่แล้วเขาแต่แต้มบน ครับ สำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ ศูนย์แปด บ่มีแต้มครับ สี่แปดแต้มสองครับ หกแปดแต้มสี่ หกสองแต้มแปดหกหนึ่งแต้มเจ็ดครับ สี่หนึ่งแต้มห้าครับ สี่หนึ่งแต้มห้า อ่าสุดเด่นครับ สุดเด่นก็จะมี อ่าสี่แปด ตามออกไปแล้วเนาะครับเนาะก็สิบ่เอาเป็นสุดเด่นเนาะครับก็สิมาเอาตัวนี้ครับ ศูนย์แปดครับ ศูนย์แปด หกแปด สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ หกหนึ่งครับ เด่นสี่คู่ได้ครับ สี่คู่ เด่นสี่คู่ครับ เด่นสี่คู่ สุดเด่นก็ที่ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดกับหกแปดครับ เน้นมาที่หกแปดด้วยครับ หกแปด หกแปดคู่เดียวครับ ครับเด่นหกแปดด้วยครับศูนย์แปดบ่ขอแต้มเนาะครับเนาะ เพราะว่าเรียกมันเด่นแปดกับสิ หกแปดอาซิมาเนาะครับเนาะเพราะว่าบนก็ต้องมาล่างครับ ครับ แคปหน้าจอด้วยครับ แคปหน้าจอครับครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวเด่นหนึ่ง สอง แปดครับเด่นหนึ่ง สอง แปดเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหนึ่งกับแปดวิ่งแปดตัวเดียวครับวิ่งแปดตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มีศูนย์ แปด สี่ แปด หก แปด หก สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่งครับ ชุดเด่นก็มีสี่คู่ครับมีศูนย์ แปด หก แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่งครับ เน้นมาที่หกแปดด้วยครับเด่นหกแปดคู่เดียวครับรองมากจะเป็น หกหนึ่งเนาะครับเนาะ ลองมาเป็นหกหนึ่งครับ ครับ นี่มันสองคู่นี่เด้อครับ หกแปดกับหกหนึ่งครับ ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาในวันนี้เนาะครับนอกจากมีเพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งสินพารวย เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ เลขที่เขาหรือสิรุดกะ เขามาเบิ่งมาส้มเพื่อเป็นกำลังแรงใจทั้งสองสินพารวยนำเด้อครับขอขอบคุณในไลน์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ